เถ้าแก่น้อยด้วยนะครับผม
ให้เราดีกินแบบไหนวันที่
ฮะ
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะเจอกับน้องอุ๋งอิงที่
ยังบ่ทันได้แต่งแล้วล่ะมั้ง แต่มันใส่ได้ปกติอะลูก
ตั้งที่สุดอุดรธานีนะคะกับเถ้าแก่น้อยนะคะ
แต่ว่าเพิ่นน่าสิต่อยังบ่แล้ว เพราะว่าเวทีเพิ่งสิแปดโมง
ท่ายางแม่หรือท่าเรียน
ไอ้ทีมเวทียังบ่ทันได้เข้าระบบค่ะ ช่วงแรกๆเหมือนช่วงลำ
ไปใส่แพมเพิร์ดเนาะไปเป็นหยัง
สวัสดีครับ FC อีหลาน้อยนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินนะครับมาแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับสำหรับมื้อนี้ เป็นมื้อเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ามาแจ้งข่าวนะครับเรื่องอ่าเสียงของอีหลาเป็นยังไงนะครับ เสียงมาแล้วบ่นะครับ อ่าก่อนสิไปเรื่องคุยเรื่องเสียงก่อนสิขยายความนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ อ่ะ FC อีหลาน้อยครับช่องติดตามอีหลาน้อยนะครับ ฝากไว้นำเด้อนะครับ สำหรับนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องก็สิรู้นะครับว่า ตั้งแต่มื้อเพิ่นไปเล่นอ่าคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยนะครับ อยู่โคราชนะครับ ห้างวิสโกโฮเซลโคราชนะครับเมื่อนั้นเสียงบ่มีนะครับ เสียงหายไปเลยนะครับ เสียง อ่าเสียงขาดๆได้หายเป็นตะลิโตนอีหลานะครับ เสียงบ่มีอีหลีนะครับ อ่าลองไปลองมาบนเวทีเพิ่นยังว่าโอ้ยเสียงอีหลาบ่มีว่าซั่นเสียงหายว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อ่าพ่อพ่อแม่อ่าพ่อแม่แม่ FC นะครับร้องซอยในเด้อว่าซั่นนะครับเพิ่นว่า สำหรับน้องสำหรับอีหลานะครับเมื่อนั้นก็ อ่าคอนเสิร์ตผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อ่าหลังจากนั้นเพิ่นไปฉีดยาฉีดยามาแล้วก็ มาพักครับซ้อมหน่อยนะครับซ้อมหน่อยลงนะครับบอสโจก็บ่ให้ อ่าซ้อมนะครับพัก เพิ่นให้น้องอุ๋งอิ๋งพักผ่อนหลายๆนะครับ เอ่อหลังจากมามื้อนี้นะครับ เสียงก็เริ่มดีขึ้นนะครับ อ่ายืนยันนะครับจากมื้อนี้เพิ่นมาปรากฏตัวอยู่ที่ สถานที่เปิดคอนเสิร์ตนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าเพิ่นก็ทักทายนะครับกับ FC แฟนคลับพ่อแม่ๆนะครับกับ อ่าช่อง YouTube เจ โอ ทู เจ โอ วัน นะครับเพิ่นก็มาทักทายกันนะครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับขึ้นเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขึ้นไปนะครับ อ่าซ้อมนะครับร้องเพลง เปิดนะครับ อ่าเป็นแสดงโชว์โชว์หนึ่งของอีหลานะครับ อ่าเพิ่นเกริ่นขึ้นนะครับ แต่เพลงนี้ทายได้หน่อยเดียวเพราะว่าเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะอีหลาเกริ่นเพลงขึ้นมานิดเดียวนะครับ อ่า พี่หมอนอิงนะครับยายไล่นะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ ตบมือกันเกรียวกราวนะครับ อ่า ด้วยความดีใจนะครับเอาเสียงอีหลามาแล้วว่าซั่นนะครับ แสดงความยินดีนะครับเสียงมาแล้วนะครับสำหรับ อีหลายืนยันนะครับมื้อแลงนี้ น้องขึ้นโชว์บนเวทีแน่นอนนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ท่าติดตามนะครับ สำหรับอีหลาน้อยของเฮานะครับ เพิ่นสิร้องเพลงหยังกะพี่น้องจะไปติดตามนะครับ สำหรับการโชว์มื้อแลงนะครับช่วงบ่ายๆนะครับประมาณบ่ายสามโมงก็มีฝนตกลงมานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ อ่าตกลงมาหาใหญ่คือกันนะครับ อาจสิเป็นอ่าตกมาตามก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆอ่าลอยมาตรง สนามกีฬาพอดีนะครับพอลมพัดผ่านไปก็ ฝนก็ไปนำเมฆนะครับก็หาย ไปแล้วนะครับหยุดตกแล้วตอนนี้นะครับปกติแล้วนะครับ สำหรับเมฆฝนนะครับ ก็ ให้ความชุ่มฉ่ำนะครับบริเวณสนามกีฬาบ้านแพงนะครับ สำหรับตอนแรกๆก็ช่วงก่อนเที่ยงนะครับมีแดดนะครับมีแดดมา ต่างคนก็ต่างบ่นมาฮ้อนหลายนะครับ ฝนก็เลยนะครับตกมา ชโลมนะครับให้ชุ่มเย็นนะครับ มี ผู้ลางคนมันว่าดีแล้วนะบ่ หน้าเวทีจังบ่มีฝุ่นมาไงใส่มันว่า <laughs> นะครับ พี่น้องก็มั่นใจได้ครับ เพราะว่าบอสโจนะครับมือ มื้อคืนนี้บอสโจ บอสโจกับสนุชนะครับกับได้ไปไหว้นะครับไหว้กลางแจ้งนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุ้มครองอยู่ ดูแลอยู่บริเวณนั้นนะครับบ่ให้ฝนมาตกนะครับให้ผ่านพ้นไป ยี่สิบสี่มื้อมื้อนี้นะครับก็ยี่สิบห้านะครับ เพราะยี่สิบสี่มื้อนี้แสดงนะครับยี่สิบห้าก็อาจจะเป็นการเก็บเครื่องเก็บของนะครับ เก็บอุปกรณ์นะครับเพิ่นก็ขอไปสองมื้อนะครับ อ่ามีผู้ลางคนมันบอกว่าเดี๋ยวให้อีหลามาให้อีหลาไปจุดนำว่าซั่นนะครับขอ อ่าขอเพิ่นใหญ่ฝ่ายฝนตกนะครับ ขอให้งานมื้อนี้ผ่านไปด้วยดีว่าซั่นนะครับก็ อ่ามาเอาใจซอยกันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ แอดมินก็เสียดายนะครับบ่ได้ไปนะครับติดธุระหลายโอ้บ่ได้ไปนะครับอยากไปอยู่นะครับ อ่าผู้ใดไปบ่ได้แต่ แอดมินก็ซื้อกลุ่มปิดไว้แล้วนะครับซื้อกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ อ่าไปไปบ่ได้ก็ ซื้อกลุ่มปิดได้พี่น้องนะครับซื้อกลุ่มปิด อ่าซื้อกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกลุ่มปิดหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องเข้าไป ในกลุ่มนี้แล้วก็ ส่งสลิปไปนะครับโอนเงิน โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไปนะครับส่งไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ รอนะครับรอ รอลิงก์นะครับในการเข้ากลุ่มนะครับ พอได้ลิงก์แล้วเรากดเข้าไปนะครับร่วม ไปร่วมกลุ่มนะครับ ก็สิได้เบิ่งคอนเสิร์ตอย่างจุใจสำหรับมื้อแลงนะครับพี่น้องนะครับ ก็สำหรับเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งมามื้อนี้นะเพิ่นก็มาแจกนะครับแจกสติกเกอร์ แจกสติกเกอร์อ่าติดรถนะครับ อ่ามี มีทาง เจ โอ ทู เจ วัน เพิ่นทำมานะครับก็มาแจกกันนะครับเป็นสติกเกอร์ติดรถนะครับติดโทรศัพท์ก็มีนะครับ อ่า ทุกคนก็ได้ไปรับแจก จากมืออีหลาเป็นคนติดสติกเกอร์ให้นะครับก็ถือว่า อ่า ทุกคนก็ดีใจไปนำตามๆกันเพราะว่าเป็น ติดจากมืออีหลาเองนะครับ สำหรับมาลัยอีหลามื้อนี้นะครับ ล้านล้านนะครับล้านแตกแล้วนะครับล้านแตกอยู่แล้วนะครับ แต่บ่มีแค่ล้านนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับพ่อฮักแม่ฮักที่มาจากกรุงเทพหรือมาจาก ทั่วทุกสารทิศนะครับ พี่น้องจังถาเบิ่งว่า อ่ามาลัยอีหลามื้อนี้นะครับที่ทะลุถึง ล้านได้แน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะ เพิ่มเกินจากล้านมาลัยเท่าใดนะครับพี่น้องจัง จังถาเบิ่งมาลัยของอีหลานะครับ อ่ามื้อนี้นะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่วงหนึ่งนะครับ สำหรับเปิดวงนะครับพี่น้องก็ถ่าติดตามนะครับอลังการ ความอลังการงานสร้างนะครับปีนี้บอสโจเพิ่นทุ่มทุนนะครับ หลายนะครับทุ่มทุน หลายล้านนะครับ อ่าทั้ง ไฟแสงสีจอจอ แอล อี ดี นะครับระบบต่างๆนะครับ เวทีนะครับ อ่าอลังการบ่มีไผทำแบบนี้นะครับบ่มี วงไหนแบบนี้นะครับ พี่น้อง อ่าแต่แอดมินเป็นห่วงอย่างเดียวนะครับเป็นห่วงว่า ถ้าไปเล่นงานมือต่อมือนะครับ ย่านย่านตั้งเวทีบ่ทันเพราะว่า เพราะว่ามันหลายระบบมันหลายอีหลีนะครับระบบการ ตั้งวงเวทีนะครับมันหลายนะครับ บ่จักจอ แอล อี ดี บ่จักระบบไฟนะครับ ก็เอาใจ ลุ้นอยู่ตรงนี้ครับลุ้นอยู่เพราะว่ามื้อคืนนี้ มื้อวานนี้เพิ่นตั้งเวทีก็ มาตั้งเอาตอนเย็นๆเพราะว่ากลางเว็นฝนตกนะครับเนาะเพิ่นเลยมาตั้งเอาตอนเย็นๆค่ำๆมื้อคืนก็เบิดคืนนะครับก็ มาแล้วตอนเช้านะครับ ก็เป็นห่วงแอดมินก็เป็นห่วงตรงนี้อยู่นะครับก็ พี่น้องอย่าลืมนะครับไปติดตามอีหลาน้อยของเฮานะครับมื้อแลงนะครับ อ่าเข้ากลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ฝากกดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ เจ โอ วัน Official นะครับขอบคุณครับ